โรคสมาธิสั้น คำแนะนำสำหรับคุณครู โรคสมาธิสั้นมีลักษณะเฉพาะคือ ความยากลำบากในการคงความสนใจ การทำกิจกรรมมากเกินไป และการคุมแรงกระตุ้นไม่ดี สำหรับการวินิจฉัย อาการหลักเหล่านี้สามารถปรากฏขึ้นเมื่ออายุได้ 7 ปี แม้ว่าจะยังจำอาการเหล่านี้ไม่ได้ จนกระทั่งช่วงหลังของชีวิตเด็กก็ตาม และมีอาการรุนแรงพอที่จะส่งผลต่อการเรียนรู้ โรงเรียน และชีวิตครอบครัวของเด็ก โรคสมาธิสั้นประมาณ8%ของเด็ก อายุระหว่าง 5-12 ปี พบได้บ่อยในเด็กชายมากกว่าเด็กหญิง 3 เท่า อาการสมาธิสั้น ครูสามารถสังเกตอาการดังนี้ค่ะ 1. ซน ไม่อยู่นิ่ง ยุกยิกเดินไปมา วิ่งซน ปีนป่าย เล่นแรง 2. ขาดการยั้งคิด และหุนหันพลันแล่น ใจร้อน วู่วาม ไม่กลัวอันตราย อารมณ์เสียง่าย พูดมาก พูดแทรก และ 3. ขาดสมาธิที่ต่อเนื่อง เหม่อลอย วอกแวก ขี้ลืม ทำของหาย ทำงานไม่ครบ ตกหล่น สะเพร่า ในเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ พบอัตราสูงถึง 20% ในเด็กที่เป็นโรคออทิสติกสเปกตรัม อัตราการเกิดโรคสมาธิสั้นสามารถพบได้ประมาณ 1 ใน 3 อาการสำคัญที่สุดของโรคสมาธิสั้น ไม่สามารถสนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เป็นเวลานาน มีลักษณะเฉพาะคือ ความยากลำบากในการฟัง ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ทำผิดพลาด โดยประมาทในการทำงาน เด็กจะวอกแวกง่าย ฝันกลางวัน ลืมและทำของหาย ทำงานไม่เสร็จ เบื่อง่าย เด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้น จะมีพฤติกรรมโอ้อวด อยู่ไม่สุข และกระวนกระวายบ่อย ออกจากที่นั่งในห้องเรียนโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือพูดมากเกินไป เด็กอาจเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและรุนแรง โดยไม่คำนึงถึงผู้อื่น อาจพบว่าเป็นการยากที่จะต้านทานแรงกระตุ้น ไม่สามารถรอคิวได้ ขัดจังหวะการสนทนา หรือผงคำตอบก่อนที่คำถามจะเสร็จสิ้น บางคนอาจมีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมเสี่ยง ทำสิ่งต่างๆ โดยใช้เวลาคิดว่าปลอดภัยหรือไม่น้อย คำนึงถึงอันตรายน้อยมาก หรือไม่มีเลย เด็กจำนวนมากที่เป็นสมาธิสั้น จะมีอารมณ์ฉุนเฉียว พฤติกรรมก่อกวน และทำลายล้าง มีเด็กบางส่วนอาจจะได้รับวินิจฉัยเป็นโรคดื้อต่อต้าน หรือพฤติกรรมเกเรรุนแรง เด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้น มีความเสี่ยงสูงที่จะมีปัญหาด้านการพัฒนาการ และการเรียนรู้อื่นๆ เช่น ภาวะกลืนลำบาก การพูดและภาษาล่าช้า หรือความบกพร่องในการพูดอื่นๆ เด็กกลุ่มนี้อาจมีปัญหาในการสื่อสารทางสังคม มีพฤติกรรมซ้ำๆ บางคนจะมีการนับถือตัวเองต่ำ วิตกกังวล และซึมเศร้า มักจะเป็นเรื่องยากที่จะบอกเด็กว่ามีความวิตกกังวลหรือภาวะซึมเศร้า เนื่องจากพฤติกรรมก่อกวนกลายเป็นจุดสนใจของครูและผู้ปกครอง ดังนั้นจึงทำให้มองข้ามภาวะวิตกและภาวะซึมเศร้าไปได้ค่ะ สำหรับการวินิจฉัยโรคสมาธิสั้นนั้น ส่วนใหญ่จะพบว่าเด็กมีปัญหาทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน อย่างไรก็ตามค่ะ เด็กบางคนอาจมีปัญหามากที่โรงเรียน หรือบางคนมีปัญหามากที่บ้านก็เป็นไปได้ บ่อยครั้งเมื่อโรงเรียนให้การสนับสนุน และจัดตารางเวลาของเด็กเป็นอย่างดี จะพบปัญหาที่บ้านชัดเจนมากขึ้น โรคนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้สูง นอกจากนี้ยังอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนของการตั้งครรภ์และการคลอด รวมถึงการดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ระหว่างตั้งครรภ์ด้วยค่ะ มีความสัมพันธ์กับอัตราการเป็นสมาธิสั้นเสี่ยงสูง และอาจมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่นความบกพร่องทางสติปัญญาเป็นต้น อาการโรคสมาธิสั้นทำให้ผลการเรียนตกต่ำ และยังส่งผลกระทบระยะยาวในการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ความหุนหันพลันแล่น อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์กับสมาชิกในครอบครัว ครู และคนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อนและพี่น้องไม่ค่อยอยากเล่นด้วย เด็กสมาธิสั้นมีความมั่นใจและความสามารถในการเข้าสังคมต่ำค่ะ ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาในระยะยาว พวกเขายังเสี่ยงต่อการใช้สารเสพติด และพฤติกรรมต่อต้านสังคม ซึ่งนำไปสู่การกระทำผิดกฎหมายในอนาคตอีกด้วยค่ะ